ครอบครัวเราตัดสินใจมาเดินร้อยกิโลด้วยกันค่ะ
เดินสองรอบ
ที่สเปน แต่อัปป้ามาไม่ทัน มาม่าเลยเดินเองกับเด็กๆไปแล้ว สี่สิบ กว่ากิโล
ถึงโรงแรมแล้วมาเช็คอิน Hi Hotel Villa de Jaen กระเตงแปดตะลุยฟัด วันนี้นะวันนี้วันนี้ไทสันเดินเดินอยู่หกล้มมามือเป็นแผลเพราะว่าโดนหินน่ะมันถูกคอถลอก ร้องอ้าอะไรนะเจ็บใช่ไหมดูสิถลอกเลยนี่นิดนึงเอามามาแปะพลาสเตอร์ก่อน
มาม่าดีใจนะที่อัปป้าบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะถึงแล้ว และเดี๋ยวจะมาเดินที่เหลือต่อด้วยกัน
โทรหาป้าเมื่อไหร่อาป้าจะมาพวกเรารอจนหิวข้าวแล้วเนี่ย ถึงแล้วร้านอาหารเรามีคูปองให้มากินที่นี่โอคามินันเต อันนี้คืออะไรนะ What is it again? Lemon red wine.
Yeah, it's basically like sangria.
อร่อยมาก
It's bomb.
Lemon red wine อร่อยมาก
That's on. Put it there.
โอลมานโอลเวงมากนั่นเขาก็รักกันไปนะเราก็รักกันของเราเนอะ หนูกินมะนาวอย่างนี้เลยเหรอไม่เปรี้ยวอ่ะลูกแองลูกเลยอ้ายไม่เปรี้ยวอ่ะมะนาวอ่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้เปรี้ยวเปรี้ยว บอกแล้วว่าเปรี้ยว ฮัลโหลวันนี้นะคะมีอัปป้ามาแล้วเราก็จะเปลี่ยนไม่ใช้เข็นเราจะใช้กระเป๋าแบบนี้แทนค่ะทุกคน วันที่สาม third day
Yeah, Papa is here.
with Appa is here.
Finally.
ออกจากพาลาสเดไรไปมิลีด
ความจริงอ่ะ most people will walk twenty-eight kilometers today เดิน ยี่สิบแปด กิโล แต่ว่าเราว่าเราไม่ไหวอะเราเลยจะไปแค่ สิบสี่ กิโลค่ะ เราก็เลยจะไป สิบสี่ กิโลจบที่มาลีเดแทนแทนที่จะไปอาซัวเลย จากเนี้ยไปอาซัว ยี่สิบแปด แล้วครึ่งทางก็คือมาลีเดซึ่งเราจะไปหยุดที่นั่นกันคืนนี้ ชอบมากค่ะ Is walk and follow the people.
ทุกคนก็ดีใจแหละที่อัปป้ามาถึงแล้ว เราจะได้สร้างความทรงจำจากการเดินทางครั้งนี้ไปด้วยกัน เป็นครอบครัว
เนี่ยเดินเดินมามันก็จะเจอร้านแบบนี้ This guy is sleeping and this guy is just watching Appa eat. ไปค่ะอัปป้าอันนี้ก็เดินกิน <laughs> He's like so happy eating his snack on your back. วิวสวยมากค่ะ วิวดีมาก It's a tree tunnel.
การมาแบบนี้มันก็ดีกับเด็กๆเหมือนกันนะคะ ทำให้เขาได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆ
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Well, the baby is more difficult. Stamp.
Thank you.
Yay!
Hey.
มาเดินที่เนี่ยเจอคนเยอะมากเลย เจอแบบคู่สามีภรรยาเขามาเดิน anniversary สามสิบห้า ปีอะไรเงี้ยเขาบอกเขาไม่อยากรีบไปไหนเขาก็เลยมาเดินด้วยกัน แล้วก็เจอแบบคู่พี่น้องที่อยาก improve communication แล้วก็มีคู่แม่ลูกแล้วก็หมาอีกอันหนึ่งตัวเล็กๆนะเขามาเดินด้วยกันแล้ว เขาบอกว่าเออเขาอะเขาเขาอยากทิ้งก้อนหินก้อนหนึ่งซึ่ง ก้อนหินก้อนนั้นอะก็คือ เอ่อ anger ความโกรธ แม่เขาก็ถือหินมา แล้วเขาบอกว่าหินก้อนนี้คือหินความโกรธที่มี เพราะว่ามีลูกแล้วมันมีความโกรธเยอะแยะไปหมดเลยหงุดหงิด เขาก็หวังว่าจะมาทิ้งหินก้อนนี้ที่นี่ แล้วมาเดินกับลูกอ่ะ มันแบบ เฮ้ย touching เนาะชอบมากอ่ะ คือ story ของคนวันนี้คือเจ๋งอ่ะ เราก็เดินไปคุยไปเขาก็จะมาทักเราไปเรื่อยๆนี่แหละ เทคนิคนะคะ เวลาเดินกับเด็กๆเนี่ยเรา get hungry เขาจะแบบว่า I want snack, I want food, so we put snack ไว้ตรงนี้ หยิบง่ายๆ แล้วก็หยิบยื่นให้อย่างนี้เลย เกือบลืมแน่ต้อง hydrate the kids ด้วยนะ ต้องให้น้ำเด็กๆด้วยบ้างเพราะเหมือนคิดว่าเขาไม่ได้แบบเหนื่อยอะไรแต่ว่า they need to drink water ดูหิวน้ำ ถึงแล้วค่ะ วันนี้เดินมาถึงเมืองบลีดแล้ว เที่ยงเอง เย้ แวะทานข้าวเที่ยงนะเด็กๆ ร้านนี้ใช่ ฮัลโหล ความโชคดีคือเด็กๆกินดีมากกินง่ายมีอะไรก็ต้องกินนะลูกเนาะเพราะเราเป็นนักเดินทางเราต้องกินทุกอย่างอืม กินไอติมเย้มาได้กินไอติมแล้ว ถึงที่พักแล้วค่ะโหวันนี้โดนปรับอ่ะโดนปรับค่ารถเข็นรถเข็นเราอ่ะมันไซส์ใหญ่กว่ากระเป๋าเดินทางทั่วไปฮอนด้าโดนปรับหกสิบยูโรในการส่งรถเข็นมา <laughs> ห้องที่นี่ดีฮะมีระเบียงด้วยด้วยสิ ให้เด็กๆเล่นที่ระเบียงเลยอะ ไปเราจะพาเด็กๆไปสนามเด็กเล่นกันนะคะ Today we wear thing one นี่อัปป้าอัปป้าใส่ thing one มามาใส่ thing two เด็กๆใส่ thing three แล้วก็ thing four ความซนของเด็กอยู่ที่ไหนซนมากปีนขึ้นเองอย่างสูง ก็ โหเช้านี้วุ่นวายมาก คุณแดนนี่ต้องทำงาน แล้วเขาก็นั่งทำงานจนถึงแปดโมงแล้ว คือกระเป๋าอ่ะ ต้องวางแปดโมงใช่ไหมที่บอกมาตลอด แล้วเขาขึ้นมาแปดโมงอ่ะ แล้วมันจะจัดทันได้ไง ของกระจุยกระจายเลยเนี่ย ยัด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 เข้าไปในกระเป๋า เดี๋ยวที่หน้าต้องไปจัดกระเป๋าใหม่ งงมากเลยแบบอ่ะว่าก็อยู่ทำงานนี่หว่า Alright, day four วันที่สี่นะคะ
มันคือความจริงของเส้นทางนี้ เพราะเรามีเวลาเดินไปเรื่อยๆ อยู่กับธรรมชาติใจสบายๆ วันละเกือบ ยี่สิบ กิโล ทำให้เราได้มีเวลาปรับความเข้าใจกันค่ะ มันก็ได้เคลียร์กันในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะ
โอ้ ฮัลโหล นี่เป็นแบบว่าเพิง ขายแยม ขายราสเบอร์รี่ เป็นฟาร์มเลยดูสิ แล้วเมื่อกี้ก็เป็นเพิงขายราสเบอร์รี่ที่เขาเก็บอยู่อ่ะ อ่ะป้าเมื่อยหลัง อ่าฮะ เราจะหยุดพักที่นี่ กินน้ำเข้าห้องน้ำนิดนึง เป็นคาเฟ่ข้างทาง นั่งให้สบายใจสักนิด <laughs> ร้านน่ารักจังเลย คาเฟ่บาร์โนคามิโน นี่ใส่น้ำแข็ง
อันนี้ไง Tinto de Verano ทำแค่เนี้ย
ใส่เลมอนเนด โอ
ใส่เลมอนเนดครึ่งหนึ่งไวน์แดงอีกครึ่ง
้ What's there? Go, go, go outside. Let's go with mommy. Oh, thank you. คนเขาทิ้งร็อกไว้เต็มเลยอ่ะ ที่เคยเล่าให้ฟังว่าทิ้งสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากเอากลับไปด้วยอ่ะ เหมือนปล่อยวางอะไรบางอย่างไว้ ถึงแล้วค่ะเมืองอาซัว นี่ก็ครบวันที่สี่หมาม้าเดินเองสองวัน มีอาป้ามาเดินด้วยสองวัน ถึงแล้ว ที่พักคาซาทิโอโดราขณะนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่ง แดดยังสว่างอยู่เลย ถึง Attack the food และหิวมาก
หิวมาจากไหนฮะ คนที่ต้องหิวคือแม่เปล่าลูก แม่แบกหนูมา
Good morning day five day five ไปวันนี้วันที่ห้าแล้ว day five ไปค่ะอีกวันหนึ่งตอนแรกกะว่าจะออกเช้า วันนี้เรากำลังออกจากเมืองอาร์ซัวนะคะ ลงเขา ลงเขาวิ่งเลย ลงเขานี่ลงอย่างเสือ ขึ้นอย่างเต่า โอ้คนเยอะมาก โหดูวิวสิ สวยมาก สวยมากจริงๆ We have to follow you on Instagram. โห วันนี้เดินสบายมากเลยอ่ะ ยังไม่เที่ยงเดินไปแล้วสิบกิโล ว้ายเหลือน้อยกว่าฮาฟมาราธอนแล้วทุกคน ยี่สิบกิโลเอง เย้ ดีใจมาก เด็กๆหลับ หลับอยู่แม่เลยยังไม่อยากปลุกเหนื่อยอ่ะ แม่เหนื่อยอ่ะ แม่ขอกินแบบว่าสงบสงบกับอาป้าสองคนนะฮะ อันนี้คือพาเอย่า ตั้งแต่มาถึงนี้เป็นมื้อแรกที่ได้กินอย่างสบาย This is our first meal with our kids that we can eat peacefully ครั้งแรกที่ได้กินแบบว่าสบายสบาย seventeen k more. สรุปหม่าม้าอาจจะทิ้งก้อนหินก้อนนี้แหละ เดี๋ยวจะหาป้ายที่เขียน สิบหก กิโล แล้วหม่าม้าจะทิ้งไป ก้อนหินก้อนนี้คือ ได้คำตอบแล้วแหละว่าจะทิ้งอะไร ทิ้งความแข็งแกร่ง เพราะว่าความแข็งแกร่งที่เคยคิดอะว่าเราอะแข็งแกร่งคือทำอะไรได้อยู่ได้ด้วยตัวเองทำอะไรได้ทำก่อนเลยอะไรเงี้ยคือไม่สนใครอะคือฉันทำได้ยืนได้ด้วยตัวเองอะไม่ได้ต้องง้อใครนี่นาแต่ว่าทริปนี้ทำให้ค้นพบว่าความจริงแล้วอะความเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คือการกล้ากล้าที่จะถอยทั้งๆที่รู้แล้วว่าเราอะอยู่ได้ทำได้ด้วยตัวเองแต่เราถอยเพื่อใครสักคนหนึ่งให้เข้ามาในชีวิตเราเพื่อภาพที่ใหญ่ขึ้น เราเลยเลือกที่จะแข็งแกร่ง โดยการที่เราถอยหลังมานิดนึง ให้มันเดินไปด้วยกันได้อะ
แบกก้อนหินก้อนนี้มาด้วยกันตั้งแต่ซาเรีย วันนี้เราจะทิ้งมันไปแล้ว
บ๊ายบายความเข้มแข็งแบบเรา
I love you. thirty degrees outside.
ร้อนมากแล้วแบบ
thirty degrees.
โรงแรมไม่มีแอร์คอน
No, man, that's impossible. Every room, every room we stayed at has air conditioning. We're in the twenty-first century, man. So we need air conditioning.
No, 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 no.
Okay.
Yeah. Hello.
Adios. Dun, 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 dun.
ร้อนมากเลย It's too hot.
Seven jump.
คือมันไม่มี แอร์ที่นี่เหมือนอังกฤษอะมี
One jump.
แต่ฮีเตอร์แบบเนี้ย
Give me a jump. Seven jump.
ซึ่งณตอนนี้มันร้อนมาก
Jump, jump.
ฮัลโหลทุกคน นี่ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า ไม่ใช่ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า ตื่นตั้งแต่ตีห้าก็ออกจากบ้านตอนหกโมง วันนี้คือวันสุดท้ายเราอยากไปให้ทันเที่ยง ซึ่งเที่ยงวันนี้มันมีมิสซา เราก็เลยรีบเดินกันนิดนึงออกแต่เช้า จะได้ไปทันเที่ยงวิวสวยมากดูดิโหพระอาทิตย์กำลังขึ้น คือมันดีมาก ดีมากจริงๆ แล้วเห็นเป็นเส้นๆเหมือนแสงอาทิตย์เนอะ แต่ความจริงมันไม่ใช่แสงอาทิตย์ มันคือสัญลักษณ์ของเส้นทางนี้ที่ว่าทุกๆเส้นทางอ่ะ Honda เดิน Camino France ใช่ไหม มันก็มี Camino Portuguese มีหลายๆ Camino ที่เป็นเส้นทางหลายๆที่แต่ว่ามารวมกันที่จุดเดียวคือ Cathedral ใน Santiago de Compostela ที่เรากำลังจะไป ดังนั้นเนี่ยที่มันเป็นเหมือนรูปพระอาทิตย์อ่ะ ความจริงแล้วก็คือสัญลักษณ์เกี่ยวกับเส้นทางหลายๆเส้นที่มันเดินมารวมกันที่โบสถ์แห่งนี้ แล้วก็ระหว่างทางอ่ะจะเห็นรูปหอยเชลล์เยอะแยะเลย แล้วก็เห็นบางคนอ่ะเขาถือหอยเชลล์ ซึ่งไอ้หอยเชลล์อันเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของการที่ complete แล้ว คือการที่เราไปถึงเนี่ยเขาจะซื้อหอยเชลล์อันนี้กลับบ้านไปกันนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมระหว่างทางมีหอยเชลล์เต็มเลย แล้วก็รูปสัญลักษณ์ตรงป้ายบอกทางว่ากี่กิโลอ่ะ เป็นเส้นๆๆๆเหมือนแสงพระอาทิตย์ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นแสงพระอาทิตย์จ้า ไม่ใช่นะ สิบกิโลค่ะทุกคน สิบกิโล สิบกิโลนี่ชิลมากปกติ เดินอยู่แล้ว สิบกิโล ตอนนี้เหลืออีกสิบกิโล สิบกิโลสุดท้ายแล้วทุกคน เย้
Yay!
สิบกิโลสุดท้าย
And on Mom's thirty-third birthday.
แล้ว เย้
เราจะเดินจบกันวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนค่ะ ซึ่งเป็นวันเกิดของ Mama Honda เอง
Japanese couple.
ห้ากิโลสุดท้าย last five K เย้
Five, less than five.
ฮัลโหล ดูสิคำพูดมันน่ารักมากเลย We part to meet again ตลกน่ารักดีเหลือกี่กิโลเนี่ย
Hello.
เป็นเลขไทย สามจุดหนึ่งสี่กิโล We are almost there.
Almost there.
Yeah.
We are almost there.
Almost there.
We are almost there.
Yeah.
สวยจังเลยอ่ะ เป็นบ้านเมืองที่สวยมาก ใช่ I think this is it. I think we made it. I think we made it. Ah, I think we made it.
All right, come here. I think you smell bad.
ไม่ว่าถึง
Happy birthday,
อ่าเป็นคำพูดไม่ได้ เลยอ่ะโอ้
My dad said happy. All right, signing out. Bye bye, Dad.
ย emotion เยอะๆไปหมด คนนู้นคนนี้โทรหาคุณพ่อคุณแม่และทุกคนเนาะร้อยสิบเจ็ดกิโลที่เดินมา
Honey bun, yeah.
หาคำพูดไม่ออก เมื่อยขารู้แค่นี้
กลับมาแล้วยังคิดถึงเวลาที่อยู่บนเส้นทางนี้อยู่เลย ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆของชีวิตที่เราแต่ละคนมาบรรจบกันบนเส้นทางนี้ ก่อนจะแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วก็คงไม่รู้จะเจอกันอีกเมื่อไหร่ ถ้าไม่มาเดิน ก็คงไม่มีทางได้พบและได้ฟังเรื่องราวของพวกเขาเลย มันเป็นร้อยกิโลที่ดีจริงๆค่ะ พูดจริงๆคือโบสถ์ก็สวยนะ แต่มันสู้ระหว่างทางที่มาไม่ได้เลยอะรอยยิ้มเสียงหัวเราะ กำลังใจและน้ำใจในการช่วยเหลือกันจากคนแปลกหน้า และความเป็นเพื่อนมนุษย์ มันคือที่สุดของเส้นทางนี้ แต่ละคนมาด้วยเป้าหมายที่แตกต่างกัน แต่คิดว่าทุกคนกลับไปเนี่ยมีรอยยิ้มเต็มใบหน้าแน่นอนค่ะ เส้นทางนี้คือที่สุดเลยจริงๆ มันดีจริงๆนะ ถ้ามีโอกาสอยากให้ไปลอง search ดูค่ะ The Way of Saint James ที่ Santiago de Compostela กับเส้นทาง The French Way